ท่านฐานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย เมื่อ55 ปีก่อนนู้น ถนนจารุเมืองกลางซอย จะมีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่ง เป็นบ้านสวยอลังการเป็นที่สุดเลย เมื่อถึง วันที่7หรือที่8ก็จะมี การทำบุญ นึกสงสัยว่าเอ๊ะ บ้านนี้ทำไมคนเยอะเหลือเกินโอ้ เป็นการทำบุญคล้ายวันเกิดของพลตำรวจตรีชาญศรีสุข เมื่อก่อนนั้นท่านเป็น รอง ตำรวจป่าไม้ และ ผู้ช่วยผู้บัญชาการ สอบสวนกลางและรองผู้บัญชาการทางกลาง ท่านเป็นตำรวจน้ำดี มีคนมาร่วมทำบุญในวันเกิดจำนวนมากเลยนะ ถนน หน้าบ้าน รถจอดยาว ท่านก็สบายๆนิมนต์พระง่ายๆพระที่เดินบิณฑบาต ประมาณสัก9 รูป หลังจากบิณฑบาตกลับไปฉันแล้วก็นิมนต์มาเจริญ สามัคคีรถเพล โดย มีพระที่อายุพรรษาหลายวัดด้วยกัน วัดไตรมิตรวิทยาราม วัดหัวลำโพง วัดดวงแข วัดปทุมคงคา วัดช่างแสง วัดชำนิหัตถการ นอกจากนี้แล้ววัดบรมนิวาส วัดละองค์สององค์มารับบาตรดังกล่าว และมาเจริญ พระพุทธมนต์ ความที่ท่าน ง่ายๆเรียบง่าย ก็มีพระเถระ จำนวนแต่ละวัดแต่ละวัด ปีหนึ่งก็มาเจอกันครั้งหนึ่งสวดมนต์ครั้งหนึ่ง มีคนที่มาร่วมทำบุญเยอะมากเลยนะ นอกจากพลตำรวจตรีชาญศรีสุข ก็ภรรยาของท่านนามว่าผัวพันธ์ศรีสุข เป็นสุภาพสตรีที่มีความฉลาดล้ำลึก ต้อนรับแขกดีที่สุดเลย ทำให้คุณผู้ชายพลตำรวจตรี ท่านนั่งสบายๆมัวแต่ทักทายคนโน้นทักทายคนนี้ การต้อนรับเป็นหน้าที่ของคุณโยมพัวพันธ์ศรีสุข ฉลาดในการต้อนรับ สวัสดีค่ะ ทานน้ำก่อนนะคะ นี่ใบแก้ว แก้วมันอยู่ตรงนี้มันหอมสาเกอยู่ตรงนี้ มีโต๊ะเก้าอี้ทานนั่งทานทุกคนมีความรู้สึก ในการชื่นใจในการทานอาหาร แล้วก็ยังห่อไปนะ ไม่อยากพะแนงหมูก็ดี ผัดพริกขิงก็ดี ของต่างๆก็ดี มาทานแล้วก็ห่อกลับไปด้วย หมูสะเต๊ะที่ว่าอร่อยตรงนี้นะหมูสะเต๊ะตรงนี้อร่อยมากเลย และเป็นวันที่มีความสุข ก่อนถึงวันเกิดวันสองวันก็มีการทำความสะอาด บ้าน ไม่ว่าจะเป็น ขอบบ้านไม่ว่าจะเป็นผนังบ้านทำความสะอาดโอ้ คนขัดก็ขัดคนอะไรก็ทำมันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่เห็นว่าโอ้โหเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ นอกจากนี้คนก็มาทำเกี่ยวกับเรื่อง ขนมหม้อแกงบ้าง ขนมปังสังขยาบ้าง แล้วก็นอกจากขนมปังสังขยาและขนมจีน โอ้ พระเจ้าก็พลอยได้มีโอกาสเจริญสามัคคีลดเพลไปด้วย ญาติโยมก็มีความรู้สึกเป็นสุขไปด้วย บัดนี้ คุณย่าทวด พัวพันธ์ศรีสุข สมัยก่อนโน้นอาตมาเป็นเด็กเป็นสามเณรเล็กๆไปรับบาตร จนกระถึงปัจจุบันนี้50 ปีผ่านไป คุณป้าอายุ102 ปีแล้ว อาตมาก็เกิน50แล้ว ก็ก่อให้เกิดความรู้สึก ระลึกถึงท่าน ท่าน จากไปโดยไม่คาดคิด หมายถึงว่าห่วงลูกชายคนโต พลตรี ลูกชายคนกลางลูกชายคนเล็ก ห่วงทุกคนเลยนะ ถามว่าห่วงเพราะอะไรก็ห่วง ลูกชายคนโตอายุมากแล้วพลตรีปรีชาศรีสุขดังกล่าว ลูกชายคนเล็กท่านภานุมาตรดังกล่าว ถามว่าเกิดจากอะไร เกิดจากความห่วงใย เกิดจากความผูกพัน คนโตอายุมากกลัวจะไม่แข็งแรงดังกล่าวเมื่อเกษียณมาแล้ว กลัวจะช่วยเหลือตัวเองลำบาก ก็กลายเป็นความห่วง หลังจากความห่วงแล้วก็ค่อยๆลมหายใจค่อยๆหายปวดไป ยังใส่บาตรอยู่ก่อนเสียยังใส่บาตรอยู่ วันต่อมาก็ จากโลกนี้ไปยังไม่มีวันกลับดังกล่าว ขอบุญกุศลดังกล่าวระลึกถึง คุณป้าพัวพันธ์ศรีสุข คุณทวดพัวพันธ์ศรีสุข คุณยายพัวพันธ์ศรีสุข ผู้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ หากว่าดวงวิญญาณของท่านอยู่ที่ไหนได้โปรดรับทราบ พระเถรานุเถระ วัดไตรมิตรวิทยาราม วัดปทุมคงคา วัดมหาพุทธาราม วัด นู้นวัดดวงแข วัด บรมนิวาสวัดช่างแสง และหลายท่านที่มารับประมาณสัก10 กว่าวัดได้ ขออนุโมทนาคุณป้า อยู่ที่ไหนสวงสวรรค์ใดก็มีความรู้สึกเป็นสุข ในส่วนกุศล ในสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ลูกหลานและ พระสงฆ์ทั้งมวลที่มารับบาตรได้ตั้งใจแผ่อุทิศไปให้ ขอให้ท่านสุข สบายแช่มชื่นในสวงสวรรค์ด้วยเถิด